วันนี้อาจารย์มหาวิทยาลัย ได้มีโอกาส มาสัมภาษณ์ เพื่อเป็นประโยชน์สอนนักเรียนนักศึกษา ในมหาวิทยาลัยของตนตั้งต่อไปนี้ มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลมีนักศึกษาประมาณ 70,000 คนที่จะควรศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้อยู่
มาจากวัดป่า ปฏิบัติทางธุดงค์ วัด ที่อยู่ในเมืองไทยในภาคอีสาน จะถามหลวงพ่อเรื่องการปฏิบัติ ในวัดป่ามันต่างกันอย่างไรกับปฏิบัติธรรมดาหรือวัดธรรมดา ขอให้อธิบายสักหน่อยเรื่องสิ่งเหล่านี้
เจริญพร เดิมวัดป่านี้ ไม่ใช่ว่ามาตั้ง ปฏิบัติในปัจจุบันนี้ ในครั้งพระพุทธเจ้าของเราท่านก็ ออกบวชแล้วท่านก็ อยู่ป่า ป่านี้เป็นที่สงบเป็นที่วิเวก สงบสงัดด้วยรูปเสียงทั้งปวง และก็เป็นสถานที่สมควร บำเพ็ญสมณธรรมของพระภิกษุ สามเณร การปฏิบัติในวัดป่านี้ ก็เอาคำสอน ของพระพุทธเจ้า อันเดียวกันกับพระที่อยู่วัดบ้าน มีวินัยอันเดียวกัน มีข้อปฏิบัติอันเดียวกัน มีข้อวัดอันเดียวกัน แต่ไปตั้งอยู่ในวัดป่านั้น เป็นพระปฏิบัติตามจริงๆลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่พูดเฉยๆทำให้เห็นเหตุผลในคำสอนของพระพุทธเจ้า ในวัดป่านี้ ห่างบ้านประมาณ25 เซน เป็นอย่างน้อย มีพระภิกษุสามเณร ประพฤติกายวาจาถือธุดงควัตร คือข้อปฏิบัติเคร่งครัด เพื่อบรรเทากิเลส ทั้งหลายคือราคะโทสะโมหะนี้ ให้น้อยไปน้อยไป จนกระทั่งถึงที่สุด ฉะนั้นสถานที่วัดป่านี้ เมื่อหากว่าเราไปอาศัยอยู่ในป่า ก็เกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นหลายอย่าง เมื่อจิตใจสงบแล้ว รวมแล้วว่าสถานที่เป็นวัดป่านั้น เป็นที่สงบระงับ จากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นสถานที่สมควรที่จะบำเพ็ญ ให้ธรรมะให้บรรลุธรรมะเกิดขึ้นได้
ก็นิมนต์ให้หลวงพ่ออธิบายสักหน่อยเรื่องวัดป่าพง มันเป็นอย่างไรที่นั่นแล้วก็ไม่มี วัดป่าพงกับชาวบ้าน
วัดป่า นี้ มีความเกี่ยวข้องกันเป็นอย่างมากกับชาวบ้าน วัดป่านี้เป็นสถานที่อบรมประชาชนทั้งหลาย ให้เป็นผู้ละความ เห็นผิด ให้มีความเห็นชอบ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ว่าเราจะควรปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไร ถึงฤดูกาลวันพระ ก็มารวมกันที่วัด ถวายอาหารบิณฑบาต แล้วก็ทำอุโบสถศีลแนะนำคำสอนเทศให้ฟัง ให้เข้าใจในลักษณะ พุทธศาสนา นี่คืออะไร ประชาชนบางจำพวก ก็เหมือนกัน กับทางชาวยุโรปนี้ เพราะว่าไม่ได้ยินคำสอนของพระ ก็เป็นคนป่าเถื่อนอยู่อย่างนั้น รวมแล้วว่าที่นั้นมีประโยชน์แก่ชาวบ้านมากที่สุดเลยทีเดียว คนไม่รู้จักพุทธศาสนาก็ให้เป็นผู้รู้จักพุทธศาสนาดีขึ้น คนไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปไม่รู้จักผิดไม่รู้จักถูกก็เข้ามาอบรม ตั้งแต่ชั้นชนชั้นต่ำไปหาชั้นสูง ให้เกิดความเฉลียวฉลาด ไม่ทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจ เป็นผู้ตั้งอยู่ใน กายสุจริต วาจาสุจริตมโนสุจริต เป็นผู้ลดมานะทิฏฐิ ให้มีความโลภความโกรธความหลงนั้นน้อยน้อยลง จนได้เป็นพุทธศาสนิกชน รู้จัก การ แบ่งบายมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ชาวบ้านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับความ แนะนำสั่งสอนของพระวัดป่าแล้ว ก็มีความยินดี มีความประพฤติปฏิบัติดีขึ้น ตอนวันพระ ก็นำไปทำกรรมฐาน ชำระจิตใจ ให้จิตใจมั่นคงในคุณงามความดี ของตนนั่นเอง บางครั้งถึงคราวถึงสมัย ก็มีแขกต่างประเทศ ต่างเมืองไปศึกษาสนทนาเรื่องข้อประพฤติปฏิบัตินี้ ส่วนพระเณร 60-70 องค์เช่นนี้ ก็ได้รับอุปถัมภ์ประถากจากชาวบ้าน การบิณฑบาตขบฉันเลี้ยงชีพไม่ลำบาก ตอนเช้า ก็เที่ยวบิณฑบาตตามชาวบ้าน ชาวบ้านก็ให้อาหารบิณฑบาตทุกรูป จนพอฉัน ไม่ลำบาก และเป็นโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น ประพฤติปฏิบัติไม่ให้เห็นแก่ตัวแก่ตน ทำประพฤติปฏิบัติไปอย่างนี้ เป็นประจำ ส่วนพระภิกษุสามเณร ก็ประพฤติธรรมวินัยที่เราเรียนมานั้นไม่ใช่เรียนเฉยๆมาปฏิบัติให้รู้ ให้เห็นแนะนำสั่งสอน ให้ตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์ การบิณฑบาต และฉันบิณฑบาตก็มีการฉันบิณฑบาตมือเดียว ฉันในบาตร ไม่ได้ฉันนอกบาตร มีอาหารทุกสิ่งสารพัดอย่าง ก็รวมลงในบาตร ได้รู้จักประมาณ พออิ่มไม่ให้มากไม่ให้น้อยอย่างนี้ทุกองค์ทุกวันด้วย ตอนเย็น ก็ลงสวดมนต์ ตามประเพณีของชาวพุทธ สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง นอกนั้นก็อบรมข้อวัดปฏิบัติพระธรรมวินัย เพื่อจะให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น การปฏิบัติของ พระวัดหนองป่าพงนั้น มีหลายประการ ประชาชนทั้งหลายที่จะไปบวชในที่นั่น จะต้องให้เป็นนาคอยู่ ประมาณเดือนหรือ2 เดือน นุ่งขาว พอสมควรแล้วก็บวชเป็นสามเณรให้ เป็นสามเณรอยู่สักพรรษาหรือ2 พรรษา เพื่อให้รู้ข้อวัดปฏิบัติเสียก่อนแล้วจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในพุทธศาสนา อย่างนี้เป็นข้อกติกาในที่วัด ที่วัดหนองป่าพงนั้น สอนไม่เห็นแก่ตัว เช่น ปัจจัย สี่ทั้งหลาย ที่ญาติโยมถวายมาในทางศึกษานุทิศทั้งหลายนั้น ไม่ให้เป็นของบุคคล เป็นของส่วนรวม ส่วนพระเณรที่ไปอาศัยนั้น ก็ให้ ใช้เฉพาะพอดีพอดีเท่านั้น ไม่เห็นแก่ตัวมากเป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษยินดีตามมีตามได้ ในเอกราชที่มันเกิดขึ้นมา
อยากจะรู้เรื่อง โยม ชาวพุทธอยู่ในเมืองไทยทุกวันนี้เป็นอย่างไร ในการปฏิบัติพระพุทธศาสนาเพราะว่าโยมก็ได้ยินว่าสมัยนี้คนไทยส่วนมากก็ถือว่าถ้าจะปฏิบัติก็ต้องบวชเป็นพระแล้วก็มองให้เป็นภาระเป็นหน้าที่ของพระเท่านั้น ได้สิ่งที่โยมทำเท่านั้นคือถวายทาน ก็มีคนเคยได้ยินว่าคนไทยส่วนมากก็เชื่ออย่างนั้น แต่อยากจะรู้นะ ทุกวันนี้ในเมืองไทยคนไทยมีศรัทธาปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา หรือมีทำเป็นประเพณีหรือ เห็นว่าหน้าที่ของเขาเองคือถวายทานแค่นั้น ขออธิบายสักหน่อย
อันนี้เป็นบางส่วน อันนี้ก็เป็นบางส่วนโดยมาก ในเมืองไทยนี้ ก็เรียกว่าเขาปฏิบัติโดยมากเพื่อ เอาสวรรค์กันไปโดยมาก โดยมากอยากจะมีแต่การให้ทาน อุปถากพระ ให้ทาน มันก็เสื่อมไปบ้าง มันจะเกิดมีพิธีรีตองมากขึ้นทุกวันนี้เป็นเช่นนั้น แต่ก็ยังมีบุคคลส่วนหนึ่ง ยังยั่งยืนอยู่ในข้อปฏิบัติจริงๆอันนี้ก็มากเหมือนกัน แต่ว่าโดยมาก คนไทยนั่นจะมีความรู้ในทางพุทธศาสนา เฉยๆและการปฏิบัติกรรมฐาน จริงจังนั้นน้อยที่สุด น้อยที่สุดแต่ก็ ในการ ประพฤติปฏิบัตินี้เขาก็เห็นว่านักบวชคือพระนี้เป็นผู้ปฏิบัติโดยตรง ญาติโยมเป็นผู้อุปถัมภ์ประถากช่วยเกื้อกูลบำรุง ผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้โดยมาก
ในวันพระมีโยมไปวัด พวกโยมที่ไปวัดในวันพระส่วนมาก ไปวัดเพื่อจะปฏิบัติพ้นทุกข์ไปพระนิพพานหรือไปวัดเพื่อเป็นประเพณีของคนไทยที่จะ ไปวัดถวายทานฟังเทศน์ในวันนั้น เป็นอย่างไร
เป็นบางคน บางคนที่มีปัญญาก็ปฏิบัติเพื่อจะให้ไปปณิพานเพื่อพ้นทุกข์ ผู้เข้าใจในธรรมะในพุทธศาสนาดีแล้ว บางคนก็ปฏิบัติไปเพื่อเอาบุญกัน เอาหาความสุขกัน มันมีคนสองจำพวก อย่างนี้ มีคนสองจำพวกเพราะความเป็นจริงนั้น ก็เขาอยากจะพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานเหมือนกัน แต่คนที่มีปัญญาก็มุ่งไปถึงพระนิพพานปฏิบัติ บางคนก็ไม่รู้ว่าพระนิพพานเป็นยังไง ก็ปฏิบัติไปตามเพื่อน อย่างนั้นก็มีเหมือนกันมันก็ ไม่แปลกกันกับนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ครูก็ต้องสอนให้ขยันหมั่นเพียรสอนให้ประพฤติปฏิบัติดีทั้งนั้นแต่นักเรียนก็อยากจะดีทั้งนั้น แต่โดยมากไม่มีใครจะเอาใจใส่ในการเรียนในการปฏิบัติบางกลุ่มเป็นอย่างนั้น บางกลุ่มก็เอาใจใส่ประพฤติปฏิบัติตามให้รุ่ร่วงตามความประสงค์ของตนเองไปได้เป็นอยู่อย่างนี้โลกเป็นอย่างนี้
ชาวพุทธแท้ที่แท้จริงคือพระภิกษุ หรือนี่ก็เป็นอย่างไร พระชาวพุทธอย่างแท้จริงเป็นอย่างไร
ชาวพุทธอย่างแท้จริง ก็คือเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเป็นพระก็ตาม จะเป็นคฤหัสถ์อย่างนั้นก็ตาม มีความมุ่งหมายที่จะประพฤติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงไปตรงมาแล้ว นั่นเรียกว่าชาวพุทธ ไอ้พวกที่ชื่อว่าชาวพุทธแต่ไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็ไม่ใช่เป็นชาวพุทธเป็นชาวพุทธตั้งแต่ชื่อเฉยๆเยอะ เหมือนกัน
พระอยู่ที่วัดป่าพงปฏิบัติอย่างไร นั่งสมาธิ นานนั้นนานเท่าไร แล้วก็ปฏิบัติ แบบนั่งสมาธิก็มีปฏิบัติแบบอย่างอื่นมีไหม ขออธิบายสักหน่อย
พระวัดหนองป่าพงนั้น วิธีการปฏิบัตินั้น บางคราวก็มารวมเป็นกลุ่ม20 องค์ 30 องค์ 40 60 70เป็นกลุ่ม อันนี้จะเป็นส่วนรวม เพื่อฝึกคนใหม่ๆยังไม่รู้วิธีการจะมารวมกันเป็นส่วนใหญ่ นี่ส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็ เมื่อแยกกันไปแล้วให้โอกาสทำส่วนตัว จะทำเวลาไหนก็ได้แต่ทำเป็นส่วนตัว ถึงคราวเวลามาเป็นกลุ่มกันก็เป็นกลุ่ม เมื่อเลิกไปแล้วก็ไปทำส่วนตัว ทำอย่างนี้ วิธีทำของวัดหนองป่าพงนั้น คือให้เป็นคนที่มักน้อย เป็นคนกินน้อยเป็นคนนอนน้อย เป็นคนยินดีในของที่มีอยู่ยินดี ปัจจัยตามมีตามได้ ไม่ให้วุ่นวาย ที่การปฏิบัตินั้นทุกองค์จะต้องสอนปฏิบัติอย่างนั้น และวิธีการสอนปฏิบัตินั่นก็อันนี้เป็นเครื่องอุปกรณ์ที่จะปฏิบัติเท่านั้น นอกจากนั้นไป เมื่อฤดูแล้งไม่มีฝน ก็ให้โอกาส ออกธุดงค์ คำที่ว่าไปธุดงค์นี้ก็คือมีบาตรมีจีวรออกไปแห่งละองค์สององค์ไปตามป่าตามภูเขา ไปอยู่ตามป่าช้าอยู่ตามป่าไม้อยู่ตามภูเขา สงบระงับเพื่อพิจารณาจิต ศึกษาตามธรรมชาติ สอนให้รักษาธรรมชาติ ไว้ สอนให้รู้ของธรรมชาติ และจากดูธรรมชาติแล้วจะมาดูตัวนี้ ดูจิตของเรา เมื่อจิตของเราไปพบธรรมชาติแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ต้นไม้ธรรมชาติหญ้า มันเหมือนกับเราไหม ได้พิจารณาอย่างนี้ให้ปัญญาเกิด การปฏิบัติในวัดหนองป่าพงนั้น เมื่อฤดูแล้ง ไม่มีฝน ก็ให้มีโอกาสออกเที่ยวธุดงค์ มีบาตรมีจีวรออกเที่ยวธุดงค์ไปอยู่ตามป่าช้า ตามภูเขา ตามป่าชัฏ ที่ไหนสงบก็ไปอยู่ที่นั้น เพื่อจะได้พิจารณาอันนี้ ให้ชัดเจนขึ้น สอนในรักธรรมชาติ สอนในดูธรรมชาติ เอาธรรมชาติเป็นสิ่งที่ศึกษา เห็นธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้ว มันจะทรงอยู่ แล้วมันก็ดับไป เมื่อเห็นธรรมชาติเช่นนั้น จิตที่สงบไปรู้สึกก็เห็นว่ามนุษย์เรานี่ก็เหมือนกันเนาะ มีความเกิดขึ้นแล้วและก็ทรงตัวมันอยู่แล้วมันก็ดับไปอย่างนั้น อันนี้ล้วนจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนั้น จิตก็สบายขึ้น โดยมากพระกรรมฐานพระธุดงค์อยู่ในป่านี้โดยมาก ไม่ได้ศึกษาตามหนังสือ ไม่ได้บทเรียนตามหนังสือโดยมาก เรียนอาการที่มันเกิดในจิตนี้หาความจริง อย่างเขาเขียนว่าอันนั้นเป็นม้า ไม่ได้รู้ว่าชื่อมันเฉยๆต้องเดินไปดูม้าจริงๆ อันนั้นเขาว่าเสือ ตามตัวหนังสือ พระปฏิบัตินี้ต้องศึกษา ต้องเดินไปดูที่ตัวเสือจริงๆอันนั้นว่ามันเป็นทุกข์ ก็พิจารณาตามไปหาทุกข์จริงๆให้เห็นตัวทุกข์จริงๆเมื่อเห็นตัวทุกข์แล้วมันก็ไม่สร้างความทุกข์ขึ้นมาเท่านั้น ถ้าไปอ่านตามหนังสือก็เห็นว่าทุกข์แต่ใจมันไม่ทุกข์คือมันไม่เห็นตัวทุกข์ ถ้าปฏิบัตินี้ต้องศึกษาถ้าเห็นตัวทุกข์เมื่อเห็นทุกข์ก็เลิกมัน เห็นสิ่งที่ไม่ดีก็เลิกมัน ศึกษาตามหนังสือนี้โดยมากเมื่อถึงใจ เห็นว่าเป็นทุกข์ ก็ไม่เลิกจากทุกข์ เห็นว่าผิดก็ไม่เลิกจากความผิด พระกรรมฐานนี่ไม่ศึกษาอย่างนั้น ศึกษาว่าอันนั้นมันผิดจริงๆเลิกเลยไม่ทำความผิดทางกายทางวาจาต่อแต่วันนั้นต่อไปแล้ว นี่เรียกว่าศึกษาทางจิต
เวลา เห็นความทุกข์เนี่ย ทุกข์เป็นอย่างไรเนี่ย ถ้าเราจะพิจารณาความทุกข์ แล้วก็ อยากจะรู้ความทุกข์เป็นอย่างไรนี่คือถ้าเราเป็นพระพุทธเจ้าสอนมามีทุกข์ ทุกข์เป็นอย่างไร
เคยมีทุกข์ไหม เคยเป็นยังไง นี่ นั่นแหละ ไปถามคนอื่นไม่รู้จักอันนี้มันมีอยู่แล้วทุกข์มีอยู่แล้ว เราจะไปถามคนอื่นยังไม่รู้ตัวเราก็ยังไม่รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรมีทุกข์อยู่ก็ยังไม่รู้จักว่าทุกข์เป็นอย่างไรอันนี้ เป็นปัญหาที่จะต้องถามในเจ้าของเพราะว่าเจ้าของก็มีทุกข์อยู่แล้ว
ในคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็อธิบายในความทุกข์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแล้วก็อธิบายว่า เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
ใช่ เนี่ย มีเหตุให้เกิดทุกข์ นี่เราเข้าใจว่าของเรา ถ้าเรายกขึ้น แตกออก จิตเป็นทุกข์ เหตุที่โน้นผลอยู่นี่ เหตุที่โน้นผลอยู่นี่ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะกาน้ำนี่มันแตก เราไม่รู้กาน้ำนี่ตามเป็นจริง ว่ากาน้ำมีของไม่แตกเมื่อมันแตกแล้วมันเป็นทุกข์เพราะเราไปยึด ทุกข์เกิดเพราะเราไปยึดอันนี้ว่าเป็นของเรา เราเข้าใจว่านี่เป็นของเรา นี่เราเป็นเจ้าของ เมื่อกาน้ำมันแตกไปใครทุกข์เราทุกข์หรือกาน้ำมันทุกข์
Contemplate like this, who really suffers, what is suffering? Like when this teapot breaks, does it suffer? Or what does suffer when the teapot breaks?
นี่ เมื่อมันอยู่ตรงนี้มันทุกข์เกิดตรงนี้ ดับทุกข์ก็ดับตรงนี้เหตุนี้ ทุกข์ในใจนี่คือผล อันนั้นเป็นเหตุเหตุตรงนั้นผลเกิดตรงนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของจริงจัง ทางเจ้าของและทางของของเรานี้
พระพุทธศาสนามันต่างกันกับศาสนาอื่นเพราะมีคำสอนเรื่องอนัตตานั้นไม่มีตัวไม่มีตน ก็ โยมอยากจะรู้เนี่ยมีอนัตตานี่มีความหมายอะไรเพราะว่า ถ้าเราทำอะไรหน้าที่ของเราเราทำงานเราทำอะไรใครเป็นคนทำอะไรเป็นคนทำงานอะไรเป็นคนคิดอะไรเป็นคนกินข้าวอะไรอย่างนั้นถ้า อะไรไม่มีตัวไม่มีตน อะไรเป็นผู้สร้างโลกอะไรเป็นผู้ทำงานอะไรเป็น ผู้อยู่ในโลกนี้
ตัวตนนี่อัตตาอนัตตานี่เป็นคำอธิบายยากมาก ค่อยๆต้องพิจารณาในอนัตตานี่อนัตตานี่เป็นเรื่องมีผลมาก เป็นเรื่องสร้างตนให้เจริญได้ดีมากอนัตตานี่ ทำงานสบายมากทำอะไรสบายมาก อนัตตานี้ อนัตตานี้ มันเป็นศัพท์ที่อยู่เหนือโลก เป็นศัพท์ที่อยู่เหนือโลกโลกฟังไม่ออก เพราะเป็นศัพท์โลกุตตรธรรมเป็นศัพท์ที่เหนือโลก ฉะนั้น การจะรู้อนัตตานี้จะต้องรู้ด้วยการปฏิบัติ ถ้าเราไปคิดอนัตตาเฉยๆเนี่ยศีรษะมันจะแตก อนัตตานี้เป็นศัพท์ที่เหนือโลก ถ้า วันนี้นะ พูดให้ฟังก็คงไม่เข้าใจจริง แต่ว่าเข้าใจพอเราๆเพราะว่าอนัตตานี้มันจะไม่เข้าใจเพราะคนอื่นพูดให้ฟัง เนี่ย อนัตตาอยู่ตรงนี้อัตตามันติดอยู่ตรงนี้ มองไม่เห็น อัตตามันติดอยู่ จะต้องเปิดออกอย่างนั้นจึงเห็นอนัตตาได้ ความไม่รู้ตามเป็นจริงเราปิดอยู่อย่างนี้มืดอยู่มองไม่เห็นใบล่าง แต่พอดูนะเนี่ยใบข้างล่างดูมันไม่มี เพราะอะไรเพราะอันนี้มันติดอยู่นี่ แต่เราเปิดอันนี้ออกมีแก้วอยู่ใบหนึ่งทั้งนั้น ถ้าอันนี้ติดอยู่แล้วก็มองดูนี่ไม่เห็น เราก็ไม่เข้าใจว่ามีแก้วอะไรอยู่ข้างล่างนี้ เพราะความไม่รู้มันติดอยู่ข้างบนนี้ ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติตามเป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นแล้ว มันจะเหมือนเปิดอันเดียวจะเห็นสองอย่าง นี่เป็นอนัตตานี่เป็นอัตตานี่เป็นอนัตตา อย่างนี้ อนัตตานั้น นั่นก็เป็นอนัตตาอยู่ อนัตตาอยู่ แต่อัตตามันติดอยู่ ถ้าโยมเห็นอนัตตาแล้วโยมจะไม่ทุกข์ จะมีความสุขก็ไม่หลงจะมีความทุกข์ก็ไม่หลง จะได้ของมาก็ไม่ดีใจ ของนั้นจะหายไปก็ไม่ทุกข์ไม่เสียใจ อันนี้เรามาเห็นอนัตตานี้เนี่ยมีสุขถูกอารมณ์เป็นสุขก็สุขอารมณ์เป็นทุกข์ก็ทุกข์นี้เพราะไม่เห็นอันนี้ ก็เพราะว่าอนัตตานี้ไม่ใช่ตัวตนเราไม่มีตัวตนเรา แต่เราไปจับอนัตตามาเป็นตัวตนเรา ถ้าว่าตัวตนเราจริงๆเนี่ย ไม่ให้มันเจ็บได้ไหม ไม่ให้มันแก่ได้ไหม ไม่ให้มันตายได้ไหม ไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ใช่ตัวสิ ถ้าตัวเราต้องเป็นอย่างนี้อย่าเป็นไปอย่างนั้นไอ้เองอยู่อย่างนี้มันก็ต้องอยู่ที่เป็นตัวตนเรา